วัดลูมินิสตี้ครับผมก็ทางของ บางกอกโพสต์บางกอกโพสต์นั่นเองนะครับเชิญเรามาก็เป็นเกียรติมากๆเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้เราได้เจอใครบ้างเอาตรงแล้วไม่คิดว่ามันจะเข้าไงตอนแรกเขาใส่เสื้อตะข่ายแรกใส่เสื้อกล้ามตัวนี้มากูช็อกเลย
เดี๋ยวเขาจับ
สภาพกูเหี้ยมาก มาแล้วจ้าสติกเกอร์ไลน์อาเฉินมีคำมากมายให้เลือกใช้ ราคาเพียง30 บาทสามารถกดซื้อได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนะครับ ไม่ซื้อเดี๋ยวเอามีดกรีดแพมเพิร์สแม่งเลยสัตว์ผมสวัสดีครับก็สวัสดีครับผมวันนี้ยินดีต้อนรับสู่ Edwin Official นะครับผมก็วันนี้เรามาถ่ายกับนิตยสารนะครับนิตยสาร ELLE MEN นะครับผมนะก็วันนี้เดี๋ยวเรารอดูว่าเราจะได้เจอกับใครบ้างแล้วก็อะไอ้นี่คืออะไรไอ้ท่านี่คืออะไร
ก็พูด300,000 sub ฝากไว้ด้วย
อ๋อ อย่าลืมฝากกดที่แน่ก่อนจะเริ่มกันไปก็อย่าลืมฝากกดsubscribe ให้เราด้วยกำลังจะ300,000 sub แล้วนะครับก็นี่
ชื่อ
ชื่อสตูดิโอเลยครับ มูลุชลอม
มัดรูม
วัดลูมินิสตี้ครับผมก็ทางของ บางกอกโพสต์บางกอกโพสต์นั่นเองนะครับเชิญเรามาก็เป็นเกียรติมากๆเดี๋ยวรอดูกันว่าวันนี้เราได้เจอใครบ้าง
เข้าห้องเชือด
ไม่ feel เหมือนอารมณ์เหมือนเข้าห้องฝ่ายปกครองอะตอนเนี้ย feel เหมือนอยู่ห้องฝ่ายปกครองอะแบบโดนเรียกดูพฤติกรรม นะครับเป็นการสัมภาษณ์แบบจริงจังครั้งแรกนะครับของบางกอกโพสต์นะนิตยสาร ELLE MEN นะครับผมก็เดี๋ยวรอดูกัน
เราเคยเล่นเกมเราไม่สนุกบ้างไหมคะ
เคยเล่นเกมแล้วไม่สนุกเคยครับ
เพราะอะไรปัจจัยอะไรที่ทำให้แบบ ทำไมสิ่งที่เราทำอยู่มันไม่สนุกแล้ววะ
เอาจริงมันก็เหมือนปัจจุบันตอนนี้ที่เป็นอยู่ครับ
อาตายแล้วสวัสดีค่ะ
คือมันไม่ถึงขั้น
ยังไงพอมันเป็นอาชีพเหรอ
ไม่สนุกขนาดแบบ ไม่สนุกพอมันเหมือนกับเป็นอาชีพขึ้นมาจริงจัง นึกภาพออกไหมครับพี่คือ
อย่างที่ทุกคนพูดว่าพองานอดิเรกมันทำเป็นอาชีพแล้วมัน
ถูกต้องครับมันสนุกมากใช่แต่พอเราเอาเข้าจริงๆคือพี่แค่ลองนึกภาพว่าถ้าเราต้องเล่นเกม Contra เป็นเวลา10 ชั่วโมง โดยที่พี่รู้สึกว่าวันนี้ไม่อยากเล่น Contra เลยอยากเล่นมาริโอได้ปะ
อ
แต่มันไม่ได้ด้วยความที่ว่าเราเป็นสตรีมเมอร์แล้วคนอยากดูเราตรงนี้อยากดูพี่เล่น
ื ม
Contra ก็พี่เล่น Contra เก่งอ่ะอยากดูพี่เล่น Contra แต่ผมต้องฝืนเล่น Contra เลยที่ผมไม่ได้อยากเล่น Contra พี่นึกภาพออกไหมใช่ครับมันเลยแอบมีความไม่สนุกนิดนึง
อืม
แต่ถามว่าเราทำให้มันออกมาสนุกคนดูดูสนุกไหมมันก็สนุกแต่มันก็ไปไม่สุดเพราะว่าตัวผมเองมันไม่สนุกสุดครับพี่ประมาณนั้นประมาณนั้น
อืมอืมนี่เป็นปัญหาที่เจออยู่
ใช่ครับ
ณตอนนี้
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
แล้วจะทำยังไงกับ
ผมใช้วิธีการ
ดักที่เราวางบอมให้ตัวเองไงเราจะแก้เกมให้ตัวเองไง
ผมใช้วิธีการแก้แบบนี้ครับทุกครั้งที่ผมคิดว่าผมไม่สนุกหรือผมอยากเล่นเกมอื่นผมอาจจะต้องตื่นมาไวหน่อยเพื่อมาเล่นเกมอื่นในช่วงเวลาที่ผมไม่ stream
โอ้พ่อคุณ
และถึงเวลาพอเวลาทำงานผมก็เล่นเกมนั้นแค่นั้นเองแค่นั้นครับประมาณนั้นครับพี่ pattern
มันเป็นอาชีพนะ
ใช่ครับมันเป็นอาชีพครับ
ทำไงได้
ใช่ครับถูกต้องเหมือนเรา
อืมอืม
เราเลือกไม่ได้เอาจริงคือถามว่าทำได้ไหมทำได้ครับว่าเอ้ยเราอยากจะเล่นเกมอะไรแล้วแต่เราชอบได้ไหมมันก็ทำได้
อืมอืม เออเออ
แต่ผมเป็นคนสไตล์ที่ผมคิดว่าถ้าเขาเสียเวลามาดูผมแล้วอะแปลว่าตัวผมเองมันต้องมีอะไรระดับหนึ่งให้เขาเลือกมาดูผมนึกภาพออกไหมครับเพราะว่าสตรีมเมอร์มันก็มีเป็นร้อยเป็นล้านคนนะพี่ทำไมเขาถึงคน
อืม ใช่ อืม
7,000 คนคนหมื่นคนตรงนี้เขาถึงเลือกที่จะนั่งดูเราไปเวลา8 ชั่วโมงผมคิดว่า เราต้องมีอะไรตอบแทนเขาบ้างอย่างเช่นเราทำอะไรที่มันขัดตัวเองบ้างแต่มันตรงใจเขา
อ๋อชีวิตนี้ก็ไม่ต้องเอาแต่ใจตัวเองทุกอย่างก็ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ ถูกต้องครับผมเลยคิดแบบนี้มา
เหมือนเราต้องมีความรับผิดชอบต่อคนที่เขาเสียสละเวลาในชีวิตเขา
ใช่ครับใช่ใช่ถูกต้องครับเพราะบางคนก็แบบแม่งเฮ้ยผมแม่งยอมหยุดงานมาดูพี่เลยนะเว้ยหรือแบบเฮ้ยผมแม่งเพิ่งเลิกงานผมเหนื่อยๆมาผมอยากดูเกมนี้พี่เล่นให้ดูไม่ได้เหรออะไรอย่างเงี้ยบางคนแบบโหพี่วันนี้ผมเพิ่งเรียนจบวันนี้พรุ่งนี้หยุดด้วยขอดูเกมนี้ได้ปะยาวๆเลยอะไรอย่างเงี้ย
ทำไม request มึง
ใช่ครับใช่ใช่ใช่สุดท้ายแล้วทุกคนจะ request อย่างเงี้ยเอ้ยเล่นกันเยอะแม่งคูณเกมนี้แม่ง ดูพี่แม่งฮาว่ะเล่นเล่นเถอะอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
หน้าคนเพิ่งตื่น
ใช่นะเออเพิ่งฟื้นเลยเช้าจัด
อันนี้ก็อะไรพี่
รอแต่งหน้าครับ เอาตรงแล้วไม่คิดว่ามันจะเข้าไงตอนแรกเขาใส่เสื้อตะข่ายแรกใส่เสื้อกล้ามตัวนี้มากูช็อกเลย
เดี๋ยวเขาจับ
สภาพกูเหี้ยมากนะ
ง่ายแล้วแบบ ไอ้ได้เลยเออ
เออ เขาจับพี่เขาจับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเป็น สวัสดีครับ สวัสดีแฟน ELLE MEN Thailand ทุกคนนะครับ ก็ผมชื่อนายธนาคารแซ่โงครับ ชื่อเล่นชื่อแบงค์ครับ หรือว่าชื่อในวงการเกมที่คนรู้จักคือ Edwin ครับผม สวัสดีครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้อยู่กับพี่กัน
กันครับผม
ครับผม วันนี้พี่กันคือเป็นนักร้อง
เป็นใช่ครับ <laughs> เป็นนักร้องเป็นศิลปินครับผม
โอ้เป็นศิลปินเลยเพลงของพี่กันคือเพลงอะไรครับพี่สักหน่อย
ครับ เพลงวาฬเกยตื้นครับผมคือเพลงของผมเองครับ
อ๋อ เอาวาฬเกยตื้นของพี่กันร้องเองเหรอเออผมเคยฟังอยู่เคยฟังอยู่
ใช่ครับเพลงของผมเองครับ
อ๋อ นี่คือพี่กันร้องเองเลย
ใช่ใช่ ใช่ครับ
โอ้
ทำเองทุกอย่างครับ
กี่วิวครับพี่ทำเองทุกอย่างเลยเหรอ แม้กระทั่งเนื้อเพลงแต่งเองหมดเลย
ใช่ครับ ใช่ครับโพสต์ปกยังโพสต์เองถ่ายรูปก็ถ่ายเอง
เชี่ย เอาจริงเหรอพี่
ใช่
เอาสักท่อนได้ไหมขอสักท่อนได้ไหมอยากฟังสดผมอยากฟังพี่กันสดเลยได้ไหมไหวไหม
ได้ได้ได้
ได้ไหมขอสักท่อนขอสักท่อน
เอาท่อนฮุกแล้วกันครับ
เอาท่อนฮุกเลยอะไรพี่
ขอผมขอกีตาร์เสกกีตาร์
ได้โอเค
เสกกีตาร์ก่อน
อ๋อนี่เสกกีตาร์มาด้วย
tie-in
โอ้ยนี่คือมีเอฟเฟกต์ของพี่ส่วนตัวนะ
ใช่
ผมชอบไอ้ที่เป็นอย่างฟีดมาเดียว
ถูกต้องครับ
ครับผมอ่ะสักหน่อย
อ่ะเรื่องแค่นี้พอ
ขอฟังสดหน่อยครับพี่
รักก็คือรัก หลงก็คือหลง จะถามชาวประมง ก็คงไม่เข้าใจ เพราะฉันนั้นเป็นวาฬที่เกย ตื่นน้ำตายใจสลายแหลกลงไปใต้ทะเล
โอ้โหเท่โคตรเท่เลยอ่ะพอพี่ดีดกีตาร์มาแล้วปุ๊บมันเท่เลยอ่ะคือเท่เลยอ่ะ
เท่เลยครับเท่เลย จริงๆแค่จับเฉยๆก็เท่
โอ้ยโห ต้องเดี๋ยวนะพี่สอนเลยผมขอจับและเท่ด้วยได้ป่ะผมอยากจับและเท่อ่ะ
อ่าเท่แล้ว
อ๋อนี่คนที่อ๋อที่จับคือเท่แล้ว
เท่แล้วกีตาร์ตัวนี้มัน
ชอบจริงพี่สุดยอด
สุดยอด
อันนี้คือพี่การคือทำเองแต่งเองทั้งหมดเองหมดเลย
ใช่ครับ
อันนี้ผมถามอันนี้จะถามไปว่าเป็นความรู้ผมอยากรู้ว่า
ครับ
เป็นเหมือนกันไหมพี่ถ้าพี่รู้พี่สำหรับอาชีพของพี่พี่การรู้สึกว่าถือว่าประสบความสำเร็จหรือยังครับ
รู้สึกว่า ก็ค่อนข้างจะ
ใช้คำว่าค่อนข้างใช่ไหมพี่
ประสบ แต่ว่าสำหรับมันก็แล้วแต่คนด้วยนะครับบางคนมีความมีแบบว่า
ครับพี่ ครับพี่ พึงพอใจไม่เหมือนกัน
ใช่ความพึงพอใจไม่เหมือนกัน
อะไรอย่างพี่กันนะครับพี่กันคิดว่า
อย่างผมคิดว่าผมว่ามีความสุขมีความสุขดีกว่ามีความสุขมากๆที่ทำให้
อ๋อ ครับพี่
ทุกคนได้แบบชื่นชอบเพลงของผม ซึ่งตอนแรกไม่คิดฝันเลยว่าจะมีคนชอบ
อ๋อ ครับพี่ อ๋อคือเอาเหมือนทำเล่นๆเองเหรอพี่อันนี้พูดตรงๆ
ตอนแรกทำจริงจังแต่ด้วยเนื้อเพลงด้วยอะไรพวกเนี้ย
ครับพี่
คิดว่าจะเป็นแค่แบบ คนกลุ่มน้อยที่เข้าถึงเพลงของผมใช่เพราะด้วยแบบวาฬเกยตื้นคนฟังแบบเอ้ยชื่อเพลงมันก็แบบ
อ๋อครับพี่ เออเออจริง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 เพราะแว็บแรกที่ผมฟังผมเฮ้ย
ใช่ มันใช่เหรอ
วาฬเกยตื้น
มันใช่เพลงหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วนึงพอฟังออกเออแม่งติดหูนะติดหูมันติดหู
ใช่ครับ ใช่ใช่
อ๋อก็เลยถามว่าค่อนข้างใช้คำว่าค่อนข้างแต่ยังไม่ถึงประสบความสำเร็จ
ใช่ใช่ครับ ใช่
แล้วถ้าเกิดถามว่าประสบความสำเร็จสำหรับพี่กัน ยังไงเรียกว่าประสบความสำเร็จครับพี่
อืม ยังไงดีอะ
เอาแบบเอาสำหรับพี่กันเองเลยครับเอาสำหรับพี่กันเองเลยยังไงที่เรียกว่าประสบความสำเร็จ ต้องแบบเฮ้ยแบบหลักเพลงแบบปล่อยเพลงหลักร้อยวิวทุกเพลงอะไรอย่างงี้ไหมถึงขั้นนั้นไหม
ก็ ของผมแค่คนชอบผมชอบมีคนแบบว่าที่ชื่นชอบจริงๆก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วครับ
ครับพี่ อ๋อคือแค่นี้พอแล้วถือว่าสำหรับพี่กันคือ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่ครับ
success แล้วโอ้โหแล้วยังมีซิงเกิลใหม่ที่จะทำไหมพี่
มีเยอะแยะครับแต่ปล่อยแล้วไม่ดังครับ
เอ้ยโอ้โหจริงวะเนี่ย
จริงครับ
บ้าน่ะ
จริงครับ
แต่วาฬเกยตื้นมันติดหูมากเลยนะพี่มันฟังแล้วมันติดหูมาก
ใช่ครับ เพลงอื่นก็ติดหูครับไม่เชื่อลองไปฟังดูครับ
ครับพี่ เดี๋ยวจัดไปติดตามฟังที่ไหนครับพี่กันเอาซะหน่อย
ติดตามฟังได้ที่ช่องกันกันเลยครับ GUNGUN เลยครับง่ายๆเลยครับ
อันนี้คือพี่กันจะไม่มีค่ายไม่มีอะไรเลยใช่ไหมครับพี่ตอนนี้อ๋อแต่ว่าทำเองยังทำเองอยู่เรื่อยๆ
ยังไม่มีค่ายครับ ใช่ครับผม
โอ้โหทำมาถล่มทลายขอบคุณพี่กันนะครับนี่ขอบคุณพี่กันครับขอบคุณพี่กัน
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับผม
พี่ไม่โหวตเพลงพี่เหรอพี่ก็มีเพลง
ครับ อะไรเพลงอ๋อดูไว้ครับอย่าฟังพี่กันอย่าฟังนะพี่เสียหูอย่าฟังเสียเวลามากขอบคุณพี่กันครับขอบคุณพี่กันครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ได้ครับพี่นั่งคุยสบายๆพี่สนุกสนุกครับ
โอเคได้ได้ได้
เนี่ยพี่จะถามแล้วพี่ติดบุหรี่ไฟฟ้า
เออ
<laughs> สา
เป็นความรู้เกี่ยวกับพวกการแพทย์ได้หมดเลยใช่ไหมพี่เกี่ยวกับสุขภาพพวกสุขภาพอย่างนี้เหรอครับพี่
อะไรนะ ก็ หมายถึงที่เขียนอะไรพวกนี้ใช่ไหม
อืมได้ครับพี่เอลเขียน
ก็ใช่เป็นความรู้แบบวิทยาศาสตร์พี่เป็นหมอหมายถึงว่าจบหมอมาเลย
เป็นหมออ๋อจบหมอแต่ไม่ได้ทำหมอหรือเปล่าพี่เอลหรือว่าไง
จบหมอมา ตอนนี้ไม่ได้ทำ
อ่าแล้วตอนนี้คือเขียนหนังสืออย่างเดียว
ก็ใช่ก็เขียนหนังสือทำเพจฉันทนนี้เลี้ยงลูก
อ๋อเอาพี่ยังมีลูกแล้วด้วยกี่ขวบแล้วครับพี่
เออ พี่อายุเยอะแล้วพี่จริงๆอ่ะ
พี่อายุเท่าไหร่ครับอันนี้ถามได้ไหมเอ่ย
47แล้ว
โอ้ทำไมพี่ยังดูหล่ออยู่เลยฮะ
ปีนี้ 48แล้ว
พี่แต่ว่าพี่ดูแลตัวเองดีใช่ไหมเนี่ยทำไมพี่ยังหล่ออยู่เลยอ่ะ
ก็นี่ก็เลยเขียนเรื่องสุขภาพการดูแลสุขภาพอะไรพวกนี้
อ๋อแล้วยี่อย่างผมเนี่ยผมเป็นคนเล่นเกมนอนดึกนอนเช้าอย่างนี้มันจะมีผลเสียในอนาคตไหมพี่
อ่า น้องอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผมตอนนี้27ครับพี่
27ใช่ไหมก็คือส่วนใหญ่ก็คือคิดว่าพอแบบคือตอนพี่อายุ25 26พี่ทำงานหนักมาก
ครับพี่
คือเรียกตัวเองว่าพี่นะแต่จริงๆอายุมาก
ได้ครับได้เลยได้เลยพี่เรียกพี่ดีกว่า
<laughs> ไม่หรอกเพราะว่าในบางครั้งเห็นคนก็บอกว่าแบบพออายุขนาดนี้แล้วเรียกตัวเองว่าพี่แล้วมันเหมือนพวก
ครับผม อ๋อไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวไม่ยอมแก่ครับผม
อ่าใช่ แล้วแต่ก่อนก็ทำงานหนักสมัยช่วงอายุน้อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราก็แบบ
ครับ หนัก หนักของพี่เอลนี่คือยังไงเรียกว่าหนักพี่
ก็อยู่เวรอย่างเงี้ยทำงานหมอ
เช่นแบบว่านอนไม่เป็นเวลาคือเช่นแบบเกือบเช้าอย่างนี้คือเรียกว่าทำงานหนักแล้วถูกไหมครับพี่
ก็คือทำทั้งคืนแล้วก็พอตอนเช้าก็ยังทำต่อถึงเที่ยง
โอ้โห
มันก็จะติดกันประมาณเท่าไหร่30กว่าชั่วโมง
แล้วพี่เอาเวลาไหนนอนนะครับ
แล้วเราก็เขาก็จะให้ลงถ้าเป็นอย่างที่อเมริกามีช่วงหนึ่งตอนที่ทำงานหนักๆมากๆที่อเมริกาเขาจะให้ลงเวรแล้วก็ไปนอนพักแต่วันรุ่งขึ้นก็ต้องมาทำงานใหม่
ครับพี่ อืม
แล้วมันก็อีก2-3 วันก็อย่างนี้อีกรอบหนึ่ง
ถ้ากับพี่ตกนอนวันละไม่กี่ชั่วโมงเองนะครับ
ถ้าหารก็ชั่วโมงทำงานน้อยชั่วโมงทำงานเอ้ยหมายถึงชั่วโมงนอนเนี่ยน้อย
โอ้โห
แต่ว่าพอมันไวเกินเราจะเริ่มรู้แล้วคือเราเนี่ยสอนคนอื่น
ครับพี่
ออกกำลังกายกินนู่นนี่อะไรเงี้ยแต่ว่าพอวันวัยเกินวัยสักวัยหนึ่งเนี่ย30เงี้ย
อืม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  ครับพี่
จริงๆเนี่ยเรื่องเล่นเกมเนี่ยมันเป็นอันหนึ่งที่ น่าสนใจมากเลยเพราะว่า
ครับ
คือส่วนตัวต้องบอกส่วนตัวพี่เนี่ยมองว่าเล่นเกมคืออย่างลูกเนี่ยมีลูกเนี่ยพี่จะไม่ห้ามเล่นเกมไม่อะไร
ครับพี่ อืมครับพี่
พี่ถือว่ามันเป็นอนาคต
อืม
เพียงแต่ว่ามันจะต้องมี
ครับ
balance ก็คืออย่างเช่นมันอาจจะต้องมีหาวิธีอ่ะก็คือสมมติเรานั่ง
อ๋อครับพี่
ครึ่งชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งอาจจะต้องมีการเปลี่ยน
ครับพี่ อ๋อ
เป็นยืนเป็นอะไรก็แล้วแต่
ลุกเดินบ้างอะไรบ้าง
แล้วว่าบางคนจะต้องหาวิธีเช่นอาจจะเป็นลักษณะออกกำลังกาย
อ๋อครับพี่
อย่างอายุน้อยๆเนี่ยบางคนแบบพอเรานั่งบางครั้งกล้ามเนื้อมันลีบกล้ามเนื้อหลังมันลีบ
อ่า จริงพี่วันนี้ผมนั่งผมปวดหลัง
บางครั้งเนี่ยบางครั้งออกกำลังกายไม่ต้องออกเยอะมันเช่นออกแบบพี่ยกตัวอย่างเช่นแบบสมมติวิดพื้นเนี่ย
ปวดมากเลย ครับพี่
ทำเป็นเซตอะวิดพื้น15ที squat สักนิดหนึ่งเขาเรียกว่าออกเหมือน total body
เอาแค่นี้ก็ช่วย ได้แล้วเหรอพี่
ใช่แค่เบรกแค่ประมาณขอแค่แบบสัก5นาที10นาทีอะไรเงี้ย
อ๋อ
แล้วสั้นกว่านั้นก็ยังได้แล้วก็สักชั่วโมงหนึ่งเพราะทุกวันนี้อย่างพี่เขียนเองเนี่ย
ครับ อืม ครับพี่
ตอนนี้พี่เริ่มมีปัญหาพวกปวดหลังปวดคอ
อ๋อมันนั่งแล้วมันห่ออย่างนี้ใช่ไหมพี่
ที่ว่าเราเขียนเสร็จมันก็ต้องมีช่วงแบบโอเคขึ้นมาแป๊บหนึ่งโดดตบแล้วก็โดดไอ้ที่เขาเรียกท่า
ครับ
burpee อ่ะ
เบอร์ปี้คือยังไงพี่
คือให้ใครทำด้วย
อ่ะสาธิตอ่ะโชว์โชว์เลยโชว์เลยได้ไหมโชว์เลยครับ
<laughs> คือ burpee เนี่ยคือปกติมันก็จะได้
อ่ะ
total body พี่จะทำประมาณสักแล้วแต่บางคนก็30วินาทีหนึ่งแต่มันก็จะเป็นลักษณะที่ครั้งแรกเราก็ลงไปอย่างนี้
ครับพี่ อืม ครับผม
แล้วก็เหยียด แล้วเราก็วิดพื้น แล้วก็ดันขึ้นมา แล้วก็กระโดด
โอ้โหมันก็จะเหนื่อยกว่าวิดพื้นปกติ
อันนี้แค่บางครั้งทำแค่10นาที10ครั้ง15ครั้ง20 ครั้งเนี่ย
ครับพี่
มันก็ได้ มันได้ทั้งร่างกายแล้ว
อ๋อ
แล้วเราก็โอเคใจมันก็เต้นเร็วนิดนึงแล้วก็มันเหมือนกับเราได้อายุน้อยๆเนี่ยมันก็จำเป็น
ครับพี่ ควร
แล้วเราก็ไปนั่งเล่นเกมไปอะไรต่อแต่มันเคยได้ขยับทั่วร่างกาย
อ๋อ ครับพี่แต่ไม่ควรนั่งเล่นนานๆไม่ทำอะไรเลย
แล้วมันใช้ใช่พวกนี้มันใช้เวลาแค่แบบเอาจริงๆเนี่ย30วินาทีเอง
จริงครับพี่แป๊บเดียว
ชั่วโมงหนึ่ง30วินาที
ครับพี่
แล้วก็อาจจะเดินไปฉี่สักรอบหนึ่ง
อ๋อโอเคนี่เป็นความรู้ใหม่อย่างน้อยผมกลับไปทำแน่นอนผมรู้สึกว่าผมแม่งพอเราเล่นเกมนานแล้วมันแบบ
เออ ใช่ คือพี่รู้สึกว่าเล่นเกมเนี่ยมันโอเคแต่ว่ามันเสียสุขภาพไงแล้วพวกนี้พอเราอายุเข้าวัย30 30 กว่าๆจะเริ่มเห็นนะ
ครับพี่ จริงพี่ ครับผม ครับผม
อย่างพี่เนี่ยพอเริ่มเกิน40เนี่ยรู้สึกเลยว่าแบบ คือเราก็ว่าเราดูแลปกติเราก็ออกกำลังกายเราก็อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เราไม่แข็งแรงเหรอพี่ แล้วอย่างอาการที่มันมาคือมันมายังไงพี่ที่พี่เราคิดว่าแบบรู้สึกว่าแบบ
สารพัดเลยก็คือเริ่มจากปวดหลังปวดมันก็จะมีพวกออฟฟิศซินโดรม
ครับพี่
พวกเล่นเกมเนี่ยก็จะมีแบบอย่างเงี้ยเหมือนคนทำงานเยอะๆ
อ๋อมันจะปวดบ่าใช่ไหมพี่
แล้วก็จะปวดคอ
อืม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 อ๋อแล้วงี้
แล้วกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยแข็งแรง
ถ้าเกิดสมมติว่าใครอยากแบบอยากมีความรู้พวกนี้หรือว่าอยากติดตามพี่เอลนี่คือติดตามทางไหนพี่
เออพี่ทำเพจถ้าเป็นเรื่องสุขภาพพี่ทำ
ครับพี่
พวก ชื่อเรื่องเล่าจากร่างกายก็มีในเพจ Facebook ใน Blockdit อะไรอย่างเงี้ย
ครับพี่
แต่จริง
แล้วอย่างงี้มีพวก YouTube ที่พี่เอลทำไหมหรือว่ายังไม่ได้ทำเลย
ก็มีทำบ้างแต่มันออกไปลักษณะพอดแคสต์ก็เพิ่งทำไปเรื่องเล่าจากร่างกาย
ครับพี่ ครับพี่อ๋อคือใครอยากรู้
แต่จริงๆถ้าใครเล่นเกมคืออันนี้โฆษณาเพิ่มเนี่ย
ครับพี่ ได้พี่จัดไป
คือจริงๆพี่ทำงานในประวัติศาสตร์
ครับพี่
แล้วประวัติศาสตร์พวกประวัติศาสตร์หลายๆอย่างทีนี้ต้องบอกว่ามันเข้าหลายคนที่เล่นเกมประวัติศาสตร์เนี่ยก็จะแบบโอเคก็อาจจะสนใจ
อ๋อเขาจะอินกับประวัติศาสตร์มากยิ่งขึ้น
ใช่ ไม่แต่ของพี่เนี่ยพี่ไม่ได้เป็นนักประวัติศาสตร์เนี่ยพี่มาจากสายหมอแล้วเราก็ไปเคยอยู่ต่างประเทศเคยอยู่ที่อเมริกาแล้วภรรยาไปเรียนที่อังกฤษอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม อืม อ๋อ ครับผม
เราก็จะมีความรู้สึกว่าเวลาเข้าใจประวัติศาสตร์เข้าใจโลกปัจจุบันมากขึ้นซึ่งพี่ก็มีความรู้สึกว่าเกมหลายอันเนี่ยธีมมันดีมากเลย
อ่าครับพี่ อ๋อ ครับพี่
ส่วนตัวเนี่ยพี่ไม่ได้เล่นเกมแล้วมันเลยวัยไม่มีเวลาแต่ก็มีความรู้สึกว่าถ้าเกมพวกนี้ออกมาตอนเราอายุน้อยๆเนี่ยเราคงต้องชอบเล่นในพวกเกม
ครับพี่ มันเลยไว ครับพี่ อืม เพราะมันคงจะอินกับเนื้อเรื่องมันมากๆเลยนะพี่
ใช่แล้วพี่ว่ามันได้ความรู้เป็นวิธีหนึ่งของการได้ความรู้
ครับพี่ ได้ครับแล้วอย่างนี้ถ้าอยากดูเรื่องประวัติศาสตร์ของพี่เอลนี่คือเพจ
ที่ก็ชื่อหลงไปในประวัติศาสตร์
อ๋อลงมาในประวัติศาสตร์โอเคครับผมได้ไงวันนี้ขอบคุณพี่เอลด้วยครับขอบคุณครับ
โอเค ครับขอบคุณครับ
ครับผมก็วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะครับก็เสร็จไปแล้วนะครับหลังจากนี้ถ่ายงานกันนะครับก็ได้เจอพวกพี่ๆหลายคนเลยนะครับพี่ๆเก่งๆจากหลายที่เลยนะครับแล้วก็หล่อด้วยปัญหาคือหล่อเลยอ่ะเป็นผู้หญิงนี่กูแบบว่าน้ำเดินสุดๆหล่อมากนะครับก็ยังไงก็ขอบคุณนิตยสาร ELLE MEN ด้วยนะครับผมที่ L L L Men นะครับผมที่อุตส่าห์เชิญผมมานะครับก็เป็นหนึ่งใน ไปดูกันเอาเองนะครับ ดูไม่ได้เขาเท่กันทั้งนั้นเลยกูมีกูทุเรศอยู่คนเดียว
เขาบอกว่าวางขาย
แล้วก็วางขาย 20 มีนานะครับผมวันที่ 20 มีนาจะวางขายก็ฝากด้วยแล้วกันใครที่ชื่นชอบผมก็ยังไงไปซื้อลองดูกันได้เฮ้ยเท่จริงพี่เขาถ่ายเท่มากแล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายครับ